นนะแม่ก็ โอจิกรรมเพื่อลูกได้ได้ว่าได้ว่าก็ได้บ่รู้จักเพื่อฉะเลยก่อน
สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องสาวหงส์คือเก่ามื้อนี้สาวหงส์สิอั่น ไปอั่น ไปหดไปสรงย่าเนาะและอั่นเป็นมื้อวันสงกรานต์วันปีใหม่แล้วก็ ไปสุมมาขอหดขอสรงเพิ่นแล้วก็ ขออั่น บุญขอคุณเนาะพี่น้อง เพราะว่าแต่ละปีละปีก็สิเฮ็ดเฮ็ดซุปีเนาะ ซะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลย บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องออกนาก่อน
ไปนี่
อืม คันว่าแนวนั้น <laughs> แล้วโลด
เบิด ยังหน่อยโพดความงาม
ไผอยู่เทิงน่ะ
หนึ่งสองสาม
บักเทียนก็บักเพชร ลิ้นเกมเฮ้ย ตื่นมาเอ็นยังลิ้นเกม
เว้าให้ฟังแล้วบ่หลานชายพารถล้มมื้อวานนี้นะ
ไผ
ดี
อ้วนแท้
ไปอ่ะเลย
ไผเลย ไปใช้จังหวะหดขาลงลง
ไปหลิ้นสงกรานต์
นั่นแล้ว
อีเลียไปสู้กับน้ำตื้ม
อำลุยนะ
โอ้ยไปยากวะ
เออนะกูดูว่ามันค่าชุด
เนี่ย
เอาน้อยๆเอาผู้ละเล็กละน้อย
มีลูกสายแล้ว มีลูกสายแล้ว
ใส่เลยนะ
น้ำหน้าตื้มนี่แหละมันเป็นแบบ
บ่ บ่
โอ้ยกูเลยน้อยบ่
คุณละน้อยเอาอู้
ตอนเช้าให้นวดลายมะนาว
อาบน้ำเลย
เจอจู ใบมันนะได้แต่ดอกมัน
เอาอันนั้น
จกนะแม่
ไร อาทงพระชัยเห็นเธอแดง
บ่ได้มีเงินน้อยก็ต้องไปแตกเงินมาเลย
แต่ยังใบใหญ่ๆมาเฮยาลูก
ไม่ อันใส่พันกีบ
ใบควายนี่ เคยเห็นว่าใบควายนี่ ใส่ไปเลยใบควายมันขี้
ไป ไปเอ็ดในไรบักลุยยังว่าไปไปอันนั่นนะพระชัยเห็นนะ
ยังสะ
เอามามา
บักลุยในใส่บักอ้วนบ่แม่นบักลุย
เฮาบ่ได้ไปใส่
อ้วนบักอ้วน
เฮาบ่ได้ออกจากบ้านนะเฮานะ
รถเอาอ้อหน่อยเอาไปเว้นรถพุดคัน
พอพอพอมา สบายดีพี่น้อง อ่ะโหดโหด
มาเถอะทาน
รถเบิดกระตุก
ย่าย่าไปทางนั้น
อืม
มาอ้วน
ระวังตกเตียงเด้
มันจะตกรถคือมือหรอก ยังเห็นหูอยู่
สู้กินขนมเด้อ
มาเด้อมาเด้อพายาเฮากองเด้อ
มาเด้อขนมซื้อมาบักหลายๆนี่มาเด้อ
ตัวเขา
นี่เด้นี่
พ่อมึงสิบ่เอ็ดอยู่พุ่นเฮ็ดอยู่นี่แล้ว เอ็ดอยู่นี่แล้วแล้วก็เขาเบอร์มาเบอร์มา
ไปเฮ็ดอยู่นี่แล้วก็โทรเรามา
เล่นมาเป็นยัง
เป็นอย่างก็คุมกันทางก็
เราย่างมาบอก
ชื่อเอาอันแม่กระป๋องนี้ไปมัดเพื่อนหลานไทยอ่ะ
หมาบ่นี่
นาย
หมาคือหมาป่าเลย
ว่าแม่ว่าแม่วะ
มาอัน
คือแมว
เขาเอามาอาแต่บ้านอุ้มน้ำของมา นั่นไทย
ไผอยู่บ้านอมหลวงพ่อ
เอาพี่น้องเขาเลยเนาะ
มึงกับใครอยู่บนโพนถึงเข้าไป
เบิ่ง
ไปบ้าน
คือแมว
มาเด้อชูมาเด้อ
มาแล้วเอ๊ะแต่มันแล้วนำกันแล้วแล้วมีจะเต้
มาดำ
มาเด้อมาเด้อ
มามา
เอ็ดทำกันโลแลเฮ้ย
ลูกกูใส่ไปควายไหน
เอ๊ะแต่มันแล้ว
ไปใช่แล้วก็ไปเอ็ดยังแล้วก็เอ็ด
มีบ่ มีบ่ไปควาย
ไปควายของกูน่ะ
ให้ไปควาย
ไปควายกูมี
มา
เอามาใส่
เดียวเลย
มันได้ห้องลุยควายควายเพิ่น
เนี่ย พันบาท
บ่เจอบ่เซก็ได้แล้ว
แม่ก็น้ำลูกนี่แหละพอได้แปะลูกแม่ก็ได้
มาฮดมาชงกับตาม ที่ตามของมันนี่แหละเฮ้ย
เออแค่เดียวค่ะคือ
มาเด้อแม่เทียน
โอ้ยเอามาแล้วพากันมา
เอ็ดบาเดี๋ยวมันแล้วเลย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มันหัวบ่
น้ำหอมกันนี่ดิ
นี่น่ะ
ที่ฮดลายปันได
ตักกูเลยน้อย มามา
แม่เจือดกับวานนี่คนเอามาเต็มโอ่งอ่ะ เนี่ยกระทอเห็นอากังเวน
มาทางพี่เฮ้ยมามาเข้าข้าวมึง
มาเลย
มาเด้อ ที่มาอยู่บ่
บาง บางกล้องนะ
ติ้งบ่มันนี่นะกำพออัน
มามาเฮ็ดบาเดียวมันแล้วโลด เฮ็ดหลายเทื่อมันบ่ได้ง่ายได้เพื่อสิได้เฮ็ดอันโอ้ย มื้อนี้โฮมกันมื้อนี้
มันน่ะ
ชวนก็ไปเถอะที่
ย่างอันที่มันถ่า
นี่
จะจะถือกิน
เอาอย่าง เอาอย่างมันจะกินเอง
โอ้ย
เออเด็ก
กินเองดิ
บ่มีผู้มาแล้วแก้วมาคือมึงกินแล้วเขากิน
ได้บ่ไร เฮ็ด
จักมาไหมบ่
มาอันนั้นมาบักอันนั้นมาบักไผ่
นั่ง นั่งแล้วว่าเบอร์ใส่
ให้เครื่องเฮือนลงมาเด้อ
นี่บ่ไร
โอ้ลายก็เลย
เรื่องเลย
โอ้
ไม่ได้ไปทันได้
ลาย
เลย
ลายลายลายมามามา
เอามามาให้ย่างทางใด
มามันนั่ง
เอามาอ้วน
นั่งนั่ง
อ่ะมาทางเฮาพี่มาทางเฮาพี่
มาอ้วน มาพี่
มาทางพี่มาทางพี่ เป็นเป็นเป็น อ้วนมึงอย่านั่งได้ผู้ต่างๆผู้มึงนะ
ลุยยับไปทาง
นั่งโลด
ไปถวยเลย
ไป เลย นี่ละลุยมึงมันพี่ช้างนั่งโลด
มึงอ้วนมาที่ให้กูนบมึงบ่
โนเลยแหละ
มาทางพี่อย่างวะ
ลงมาค่ะมาเด้อ
เทียนมาเด้อตั้งผู้
โลดไม่ช้าง
มาเด้อไผว่าอย่างกับมาล้างบาปล้างกรรมในมื้อนี้
ล่างบัดเดียว
ตั้งนบ
หาภาพ
เออมาดูกันนี่ละ
ไอ้เหี้ย
กันว่ากันกัน
ลองเบิด นบ
อ้าวบนลูกบนตาบนลูกบนหลานนี่แล้วมาโค
ให้เว้าคือเก่า
ปัญหานี่แล้วแม่เอ้ยนี่แหละผู้ค้านี่แล้วมาโคโคส่งเพื่อเป็นบ้าประกรรมได้ว่าได้ว่า ก่อนมือหลังก็ได้น้ำตาออกกับบ่เขตเธอคมได้ลูกดังเบิดนี่แหละไผว่าหยังก็ได้ขอล้างบาปล้างกรรมขอบุญขอกูล้างก็ได้ว่าหยังก็ได้
ของเว้าบ่ที่จะขา
ไม่ไม่
ของเว้านี่ก็คือใจหมู่แล้วเว้า
บ่เฮอเป็นบ้าเป็นกรรมเด้
ใจเพิ่น โต
อเบิดคู่คู่คู่คนแล้วเฮอ บ่เฮอได้เป็นบาปแล้วล้างบาปล้างกรรมก็ดีเฮอมันหายไปในมื้อนี้วันนี้แล้วได้ว่าได้ว่าอีหยังก็บ่เฮอเป็นบาปเป็นกรรมเด้อ
กรรมมื้อนี้แหละ
นี่แล้วแม่นี่ก็บ่ได้เป็นวาวเนาะเฮอ อยู่ดีมีแห้งเบิดคู่คู่คู่คนนี่แล้ว
หาเงินได้ยังก็ได้ก็เว้าเลย
ก็เฮอได้เฮอ ร่ำเฮอรวยแล้ว
เฮอร่ำเฮอรวย
นางหงก็ดีเออหายเฮอได้หายดีๆเด้อลูกหลานก็ดี หาเงินก็เฮอร่ำเฮอรวยและถ้าลุยก็ดีจะไปชื่อลาย อ้าว
หาเพื่อซื้อเลย
แล้ว
จะได้บ่ได้บ่ดีก็ไปไปนำปีเก้ามีแต่มีปีเบอร์เลยมีแต่แนวนั้นปี
กดใช้บัตร
อย่าง
กดหัวกดมือบ่
ลองไปดีมา หลานสวย
เป็นบ้าเป็น
อย่างพ่อ
แล้วเอากับพ่อกับแม่ก็ดี
อยู่ดีมีแฮง
เทียนลงมาฮดด้วยร้อย
มาฮดงาน
บ่แม่นนั่นแนวลิ้นได้อันนี้นะ
ผู้คนเด้อ
หาว่าลิ้น
เกิดก่อนแม่นบ่
เป็นกรรมได้
โอ้ย
บ่เฮอเป็นบาปดอก
เอา
อันซูมาซูมาแล้วก็เว่าไหม
แกแล้วบ่แกแล้วบ่
ผมเลยมากินขนมเด้อ
จุมาแล้วก็ว่าเบอร์ปีหน้าเขาก็ล่างอีก
แล้วหงเอ้ย ยาไปดี ตาก็เฮอแจ้งเฮอชัยเท่าเบิดชีวิตกูแล้ว
เป็นยังก็ให้เศร้าซาอยู่ดีมีแฮง
จังก็ไปนำปีเก้าเบิด
ไปมีแต่สิ่งใหม่
ตีรถบักใส่
บ่ได้ป้าบ่ได้อันนั้น
ผู้ผูกขดแล้ว
กูหลานก็ยังบ่รวยใช่ไหม
รับบ่รวยก็หาไป
บ่ได้กินซ้ำนี่แหละขนมก็ได้
เออหังเฮอมีแล้วเฮ้ยต่อไปก็ดี
ๆบ่รวยมื้อนี้มื้อหน้าก็รวยคือเก่า
รวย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 มีแต่รวยกับรวย
เอาเอาเอาคันเนี่ยเอาตัวถุงละเอาเออจิปูเห็นบ่เอาปูเห็น
แหนเธอเลยมา ผู้ละเส้นผู้ละเส้น
น่ะปูโลด
มาขอแล้วบอกมา
รถสับ
แต่ในหดบ้างหดนะแม่
อ้าว
นักเอ็นยังอยู่ลิ้นนะโทรศัพท์
อ้าวอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ได้
แล้วย่าก็ดีล้านเตออยู่ดีมีแหงแล้วเฮ้ยเฮอเข้มเฮอแพงแล้วห้าเงินห้าคำก็เฮอร่ำเฮอรวยอ้าว
อาสาธุ
จับปวด
บ่ผู้ก็ได้ผู้ก็แห้งเลย
โอ้ยพอผูกกับผูกมันหอดยามมันก็ผูก
ผูกใส่เงินได้ของเฮาน่ะหยะผูกคืนเฮาได้
มาสิผู้เขาถูกพ่อพ่อ
บ่จะพูดกับย่าย่าสุภาพนะโหจะพูดเฮาจะเพิ่นเขาสิเอากัน
มาสิผูกให้เพิ่นแล้วก็แล้ว
บ่น่าสิผู้เขาถูก
หาผูกผูกซั่นนะ
อ่า
พูดเนาะ
อ้าวมาอากาศนี่ดีกาศเห่าเด้อหงเอ้ยนี่แล้วห้าเกินห้าคำก็เฮอลำเฮอรวยแล้วแต่นี้ต่อไปก็ดีปีเบอร์เยอะขึ้นไป
เอามันขึ้น
ลำเฮอรวยแล้วเฮอได้สูมาชื่อหลังแล้วเฮ้ยลังเฮาหลุดๆแล้ว
แล้ววง ตุ่มมาโฮม
เออเฮอมาตุ้มมาโหงชื่อของ
ตื่นแต่เช้าเนาะช่วงนี้ก็ได้
แล้ว ได้เงินได้คำ
ลกใส่คนละแกงนะ
ได้คำลำ
ไอ้ม่อนอ้วนนะแน่
เออกินดีไม่แห้งเฮ้ยได้แต่โพนะมูก็ดีโอ้ย
ข้าวตื่นมาแล้วก็ต้องบ้างรถ
ข่าวไปยังเลยหาเงิน
ห้าเกิดห้าขับมาเอาฮะแหละมีผู้เอาก็เอาละเท่าเลยมะ
จริง
นี่มันยังบ่ฮอดเลขสามเลยเขาอ้วนมาส่งแล้วมาห้องนอน
มามา
บัก
แล้วบ่อวด
มาง่ายที่ผู้เหรออ้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกเจ็บคอเจ็บคอไข่คอ
เงิน ไปคุย
ไปแล้ว
ไปคุยส่งคืน
แล้วลุยเอ้ยงานนี่แหละกูให้รับจับให้เอา
แล้วพูดง่ายพูดเด้อคืนพ่อได้ไปช้อนขวัญช้อนถิ่นได้แม่ก็ได้
อยู่ดีมีแหงนี่ตอนนี้ต่อไปก็ดีบ่เจ็บเพื่อใคร
มากแต่สีเขียวนี่ก็ได้
เฮารวยแล้วหาเงินหาคำก็ดีคือเฮากระเป๋าหลายๆจะมาพายา
เรือกินเรือไซ
มาให้
มือ
เดี๋ยว
เพิ่นก็หูจักความ
เบอร์ทางพี่เลยได้
โอ้ยเกี่ยวมึงอ่ะ
มานี่เจ้าเลยลูกเจ้าได้บัดนี้จะเอาจุ
เมื่อเลย
เออเบอร์เลยเว้ย
แล้ว
เบอร์น้องข้าวแล้ว
แล้วลดลมก็ดีบ่เฮอคันอ่อนย่อนย่อแล้วเฮออยู่ดีมีแหงแล้วเฮอมันเฮอยืนพ่อแม่เว้าก็เฮอพังขวามเด้อ
เบิดขอเบิดเค้นบัดนี้นะปีใหม่แล้ว
บอกมันแน่ตื่นช่วยอะไร
สิตื่นช่วยเด้บุกชมนะยังบ่ได้ตื่น
ใครบ่เชื่อ
มาแล้วบ่
มา
นอนอยู่ไส
ผู้เบิดแล้วเลย
เนี่ยมาบ่
ผู้เขาเข้าเบิดแล้วสุดนี้พ่อมาอีหกมาอีหงมา
บ่บ่บ่ก็ยัง
อืมกระผูกแล้วว่า
เอ้ยโอ้โหกูหงแก้วจีดิเอ้ยเว้า
บ่อัน
อืม
เออหนบผัวอะไรเด้อทางนี้
แล้วมื้อนั้นบ่ลืมกระแจอยู่โลดห้วยลงว้าวแล้วเว้ยอ้าวนี่แหละลูกนี่แหละมาชุมบัดชุมหมาเด้อโพก็ได้ได้เว้าได้
ฮอดแล้วเฮ้ยหุ่นจุ่มพ่อแม่แล้วเฮ้ยอยู่ดีมีแหงเบิดทั้งสองแล้วอืมทั้งผู้ลูกเต่านี่แหละ
มาเลยนะ
โทษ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 แล้วชุบกันแล้ว
ว่าฮดแล้วฮดฮดแล้วก็แล้วแล้วนะ
จงหดชงพ่อแม่
ให้กลับได้ลูกเอ้ยได้เว้ากับพ่อกับแม่ก็ได้
แบบแล้วตาตกไหม
บ้าภัยขับแล้วเฮ้ย
เอ้ยนะ
เอาไว้
ของ